ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ศาลฎีกาจะรับคำร้องฝ่าฝืนคำพิพากษาถอดรหัสทักษิณทุรนทุรายใส่เสื้อเหลืองถี่ขณะที่บิ๊กโจ๊กให้การปปช.มัดผิดชั้น 14 ศุกร์นี้จากที่มีการรายงานค่ะการสอบคดีชั้น 14 ของปปช.อาจจะเร็วกว่ากำหนดการที่มีการคาดการณ์กันไว้หลังจากที่พยานปากเอกคนสำคัญมีการเข้าให้ข้อมูลท่ามกลางการจับตาว่าอดีตนายกจะมีท่าทีอย่างไรหากต้องมีการกลับไปติดคุกพร้อมกับคดีอื่นๆค่ะที่กกต.ก็อาจจะมีการแจ้งออกมาในเร็วๆนี้ล่าสุดค่ะวันนี้ 30 มกราคม 2568 Facebook จตุพรพรหมพันธ์ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความกรณีชั้น 14 และพยานปากสำคัญซึ่งก็มีเนื้อหาบางช่วงระบุว่าเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการ Facebook Live ว่าเวลาอำนาจของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจวนจะถึงบทสรุปไปทุกขณะเพราะผลการไต่สวนสอบสวนชั้น 14 และศาลฎีกาจะพิจารณารับคำร้องฝ่าฝืนคำพิพากษาไม่ติดคุกสักวันดังนั้นบ่อนกาสิโนและการพนันออนไลน์อีกไม่นานคงได้เวลารู้คำตอบอีกทั้งนายจตุพรค่ะยังมีการกล่าวว่าการแจกเงินหมื่นเฟส 2ให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปใกล้กับการเลือกตั้งนายกอบจ.วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ควรที่จะตื่นตัวลุกขึ้นมาตรวจสอบเพราะสิ่งสำคัญโครงการแจกเงินดิจิทัล10,000 บาทของพรรคเพื่อไทยไม่เป็นไปตามที่แจ้งไว้ก่อนการหาเสียงเลือกตั้งปีพ.ศ. 2566 ว่าจะแจกเงินพร้อมกันทั้ง 54 ล้านคนที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปโดยใช้จ่ายตามท้องถิ่นที่อยู่ในบัตรประชาชนภายในรัศมี 4 กิโลเมตรและยังมีการจำกัดการซื้อขายสินค้าอะไรได้อะไรไม่ได้สุดท้ายการแจกเงินก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่มีการแจ้งไว้กับกกต.และหาเสียงรวมทั้งการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาการแจกเงินหมื่นก่อนวันเลือกตั้งแล้วยังนำไปพูดบนเวทีแทบทุกการปราศัยหาเสียงนายกอบจ.ถ้าการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคการเมืองอื่นใช้นโยบายเช่นนี้บ้างโดยมีการเพิ่มเงินแจกเป็น 20,000 หรือ 30,000 แล้วประเทศจะต้องมีการแบ่งหนี้กันไปอีกและประชาชนจะมีสภาพหนี้สินล้นพ้นตัวแล้วก็ยังไม่มีพายุหมุนสี่รอบตามที่พรรคเพื่อไทยพูดโม้เพื่อให้ได้ประโยชน์เรื่องของคะแนนเสียงทั้งนี้นายจตุพรค่ะกล่าวถึงคุณสมบัติผู้ช่วยหาเสียงว่าถ้ากกต.วินิจฉัยคุณสมบัติผู้ช่วยหาเสียงโดยแยกเฉพาะส่วนการเลือกตั้งท้องถิ่นจะนำไปสู่การเลือกตั้งเป็นโมฆะหลายจังหวัดหรือไม่ดังนั้นกรณีนี้จะเป็นอีกอุปสรรคขวากน้ำในวันข้างหน้าของนายทักษิณและพรรคเพื่อไทย ทุกเรื่องที่ทักษิณพูดปราศัยหาเสียงเป็นเรื่องระดับชาติเป็นอำนาจของรัฐบาลแต่ถูกนำมาใช้หาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นและไม่เกี่ยวกับหน้าที่ของอบจ.หากกกต.เอาจริงทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาแล้วกล้าฟันตุ้มเล่นงานทักษิณและพรรคเพื่อไทยสนามเลือกตั้งนายกอบจ.จะโอนละพ่อเลยนอกจากนี้ค่ะนายจตุพรยังมีการระบุอีกว่านายทักษิณยังหวั่นวิตกดิ้นรนในสถานการณ์ของแพทยสภาศาลฎีกาและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.รวมทั้งกกต.ถ้าได้ทำหน้าที่พิจารณาคำร้องที่ค้างคาเอาไว้มากมายไม่เชื่องช้าอีกอย่างถ้าทุกปมปัญหาเดินไปข้างหน้าในทิศทางเวลาที่เหมาะสมบ้านเมืองจะรอดพ้นจากบ่อนกาสิโนและการพนันออนไลน์ได้วันศุกร์นี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตร.จะไปให้ถ้อยคำไต่สวนชั้น 14 กับปปช.อีกอย่างถ้าพิจารณาทักษิณใส่เสื้อเหลืองปราศัยหาเสียงคนเดียวแล้วแววตายังบอกความหวั่นวิตกทุกสิ่งทุกอย่างแม้ภาษากายแสดงบทดุดันแต่เป็นอาการแบบปากกล้าขาสั่นเพราะเวลาไต่สวนตรวจสอบชั้น 14 และการฝ่าฝืนคำพิพากษาของศาลสั่งลงโทษติดคุกใกล้เข้ามาอย่างกระชั้นชิดดังนั้นความตื่นระทึกย่อมทำให้ทักษิณใส่เสื้อเหลืองถี่ขึ้นความทุรนทุรายเช่นนี้ย่อมมีนัยสำคัญอย่างไรก็ตามค่ะกรณีอาการป่วยของนายทักษิณยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่ว่าป่วยวิกฤตจริงหรือไม่ด้วยความเคลื่อนไหวที่เผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 นายพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.ได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook ระบุว่าคำสารภาพทักษิณบอกว่าเขาเอาผมไปไว้เมืองนอก 17 ปีใครเอาทักษิณออกไปครับเห็นหนีไปเองทักษิณบอกว่าพอผมกลับมาก็เอาผมไปไว้ที่โรงยาได้พึ่งออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันชัดครับนี่คือคำสารภาพว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยหนักและทั้งสองอย่างล้วนวางแผนเองเพราะตอนออกไปจากไทยก็หนีไปเองแล้วอ้างว่าถูกให้เอาออกไปกลับมาก็อ้างว่าถูกให้ไปอยู่โรงยาเหมือนว่าคนอื่นจัดการแต่ใครล่ะครับจัดการนี้ก็หนีเองโรงยาก็สมมติฐานได้ว่าวางแผนไปเองบนความร่วมมือของราชการบางคนซึ่งปปช.กำลังไต่สวน
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ